ก็ขอสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมบาวีวีมีทีวีอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะผมเราจะมาจัดอันดับ 5 อันดับมอเตอร์ไซค์ 150 cc ที่แรงที่สุดในยุค 80 และยุค 90 และความนิยมของมันนะครับผมก็ข้อมูลในคลิปนี้หาไม่ครบขออภัยด้วยนะครับผมก็ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม อันดับที่ 5 ของเราเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Yamaha CZR 150 นะครับผม ปริมาตรกระบอกสูบจริงเนี่ยอยู่ที่ 117 cc นะครับผม เป็นรถแนวสปอร์ต full fairing ทำแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ 33 แรงม้าถึง 34 แรงม้านะครับผม ก็เป็นระบบจ่ายน้ำมันด้วยคาร์บูเรเตอร์คลัตช์เปียกนะครับผมคลัตช์เปียกก็ ไม่แน่ใจอ่ะเขาพิมพ์มาก็น่าเป็นคลัตช์ที่อึดถึกทนนะครับผม แล้วก็ ระบบเกียร์ 6 สปีด ระบายความร้อนด้วยน้ำนั่นเองนะครับผมก็สำหรับเจ้า TZR นะผมก็เป็น รถรุ่นที่คนนิยมกันมากๆสำหรับในรุ่น TZRR นั่นเองนะผมก็เป็นรถที่ว่ากันว่าน้ำหนักเบานะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเบากว่าเจ้า Suzuki ไอ้นี่ไหมSuzuki อะไรวะ RGB นะผมก็ นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเจ้า TZRR นั่นเองนะครับผมก็เราไปดูรถ อันดับที่ 4 กันต่อเลยดีกว่านะครับผม อันดับที่ 4 นะผมก็คือ Kawasaki Victor 150 นะครับผมเป็นรถเนี่ยเป็น แนว Naked Bike นะผมไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟกลมคล้ายๆคลาสสิกนะครับผมเป็นอมตะตลอดกาลสำหรับรุ่นนี้นะครับผมปริมาตรกระบอกสูบจริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 147ถึง148 ซีซีนะครับผมก็รถมันรุ่นเก่าอะเนาะค่อนข้างหาข้อมูลยากนะครับผมก็แรงม้าสูงสุดในที่ทำได้เนี่ยผมหาได้เนี่ยอยู่ประมาณ 32 ถึง 35 แรงม้านะครับผมก็ ทำได้สูงสุดอยู่ที่ 38 แรงม้าในรุ่น M และ รุ่น SE ที่ 40 แรงม้านะครับผมก็ เจ้ารุ่น SE นะผมก็เป็นเสื้อปอกสีทองนะผมก็พัฒนามาจากรุ่น พัฒนาจากสนามแข่ง PDK นะครับผมแล้วก็เจ้า Victor M เนี่ยเป็น Victor ที่พัฒนามาอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ Victor ตัวแรกเนี่ยหรือว่าตัว S เนี่ยจำไม่ได้ผมว่าตัวไหนเนี่ยที่ตำรวจเนี่ย คือเอามาใช้นะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยแบบรุ่นแบบนี้เลยไม่แน่ใจว่า S หรือว่าตัวแรกผมแยกไม่ออกจริงๆนะผมแต่ว่าเครื่องยนต์แม่งก็เหมือนกันประมาณ 34 35 ซีซีอ่ะประมาณนั้นนะสำหรับตอนนั้นอ่ะ ผมประมาณ 33 34แรงม้านะประมาณนั้นสำหรับตัวแรกกับตัวS นะครับผมตำรวจเอามาใช้นี่คือเด็กแว้นนี่โอกาสหนีน้อยนะผมแล้วก็จี๊ดจ๊าดด้วยแม็ก3ก้านสำหรับรุ่น SE นะผมสำหรับเจ้ารุ่น M เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างนิยมนะครับผมเพราะว่า ไฟหน้ากลมแล้วก็มีราคาที่ไม่ได้แพงเกินตัวของเขานะผมก็ไปเจออันดับที่ 4 เลยดีกว่านะครับผม อันดับที่ 3 ได้แก่ Kawasaki Serpico 150 ปริมาตรกระบอกสูบจริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 148ถึง149 ซีซีทำแรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 35 ถึง 40 แรงม้ารุ่น SE ระบบเกียร์ 6 สปีด ระบายความร้อนด้วยน้ำ หัวจ่ายน้ำมันแบบคาร์บูเรเตอร์นะครับผมก็เจ้านี่เนี่ยเป็นรุ่น SS เยอะมากนะครับผมแล้วก็มาเปลี่ยน ในรุ่น SST นะผมสำหรับเจ้ารุ่น SS เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกันหมดเลยยกเว้น All New Sticker กับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมก็สำหรับเจ้ารุ่น SST เนี่ย ทำแรงม้าประมาณ 38 แรงม้านะผมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ตรงที่หัวใหญ่นะครับผม ไฟท้ายเนี่ย3ดวงนะครับผมแล้วก็ เจ้ารุ่น SE เนี่ยพัฒนามาจาก สนามแข่งนะครับผมก็คือ PDK นั่นเองนะครับผมก็เจ้านั่นเนี่ยมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 40 แรงม้านะครับผมก็ความเร็วเนี่ยไม่แพ้รุ่นอื่นเลยนะครับผมก็ค่อนข้างจะเป็นรถที่โคตรพ่อโคตรแม่เร็วเลย นะครับผมก็ สปอร์ตสีทองสวยๆนะครับผมเราไปดูอันดับที่ 2 กันต่อเลยดีกว่านะครับผม ในที่สุดแล้วก็เดินทางมาถึงอันดับที่2นะครับผมคู่ปรับตลอดกาลของเจ้า KR นั่นก็คือ NSR 150 เป็นรถแนวสปอร์ต full fairing ขนาดปริมาตรกระบอกสูบจริงเนี่ยอยู่ที่149 ซีซีนะผมทำแรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 35 แรงม้าถึง 38 แรงม้า แล้วก็ทำได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 40 แรงม้าในรุ่น SP หรือรุ่น Pro Arm นั่นเองนะครับผมก็สำหรับเจ้า NSR เนี่ยเป็นรถที่หนักมากๆนะผมสำหรับเจ้ารุ่น Pro Arm นะครับผมเคยขับและแม่งหนักชิบหายเลยนะครับผม แล้วก็เป็นรถที่แบบตีตลาดคู่กับเจ้า KR มาเนี่ยยาวนานมากเกียร์ลืมบอกเกียร์แบบเกียร์6 สปีดไอ้เหี้ยลืมบอกนะครับผมก็สำหรับเจ้า NSR เนี่ยใครอยากขับเท่ๆขับสวยๆนะผมก็ซื้อ RRW มาก็ได้ RRW เนี่ยมีแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 38 แรงม้านะครับผมถึง 39 แรงม้าเนาะส่วนเจ้า NSR Pro Arm ก็คือรุ่นที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่เนี่ย เป็นรุ่นที่มีน้ำหนักมากนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับทางไกลเจ้านี่เหมาะมากๆนะผมเป็นรถรุ่นน้องสุดของเจ้า NSR นะผมไม่แน่ใจว่ามี NSR 1000 หรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นเนี่ยคือ NSR 500 NSR 250 และ NSR 150 นะครับผมก็ ไปดูอันดับที่ 1 เลยกันเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดคงจะรู้นะว่าใคร ก็มาถึงอันดับที่ 1 แล้วไม่บอกคงจะรู้ว่าใครนะครับผม 150 ราชาเลยนะ 2 จังหวะตลอดกาลเลย นั่นก็คือ Kawasaki KR 150 นั่นเองนะครับผม ก็เจ้า KR เนี่ยผมขอแบ่ง 2 รุ่นก็คือ KR กับ KRR นะครับผมก็ปริมาตรกระบอกสูบจริงเนี่ยอยู่ที่ 148 cc 2 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำหัวจ่ายน้ำมันแบบคาร์บูเรเตอร์นะครับผมเจ้าแรงม้าที่ทำได้เนี่ยในรุ่น KR เนี่ยอยู่ที่ 33 แรงม้าถึง 38 แรงม้านะครับผม แล้วก็ เจ้า KRR เนี่ยทำแรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 30 แรงม้าถึง 40 แรงม้าในรุ่น SE นะครับผม ก็เป็นรถที่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรแรงนะครับผม ก็สำหรับเจ้า KR เนี่ยรุ่นแรงๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นรุ่น SSE นะครับผมที่ทำแรงม้าสูงสุดเนี่ยประมาณ 35-38 แรงม้านะผมก็สำหรับเจ้า KR 150R กับรุ่น 150 SP เนี่ยทำแรงม้าประมาณ 38 33 ม้าถึง 35 ม้าประมาณนั้นนะครับผมก็สำหรับเจ้า KRR เนี่ย ปล่อยออกมาด้วยกันประมาณเนี่ย หลักๆกันนะ 3 รุ่น SE รุ่นแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเสื้อปอกปกตินะครับผมไม่ใช่เสื้อปอกทองเนาะสำหรับรุ่นที่2นะครับผม SE เหมือนกันแต่เป็นเสื้อปอกทองนะครับผมก็ทั้ง2อันเนี่ยทั้ง2รุ่นด้วยกันเนี่ยก็พัฒนามาจากสนามใหญ่ PDK เหมือนกันนะครับผมก็ จี๊ดจ๊าดด้วยแม็ก ขอบแบบ3ก้านสีส้มโคตรจี๊ดอะ แล้วก็ แปรผันนะครับผมมาเหลือ30ม้าในรุ่น SSR นะครับผมประมาณ 3-4 รุ่นด้วยกันนะครับผมก็ ถึงแม้จะโดน nerf ลงมาเนี่ยแต่นะครับผมไอ้เหี้ยความสวยแม่งก็ไม่ได้ลดลงมาเลยนะครับความสวยแม่งก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าความเร็วเนี่ยคือโดน nerf ออกมาเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดวิกฤต ประมาณปี 2000 ถึงปี 2004 นะครับผมก็เกิดวิกฤตที่2จังหวะเนี่ยไม่ให้ขับกันแล้วนะผมมาขับ4จังหวะกันแทนนะผมทำให้โดน nerf มาแล้วด้วยนะครับผมก็เลยคนเริ่มไม่นิยมกันแล้วนะผมก็ จบกันไปแล้วนะครับผมกับ 5 อันดับรถมอเตอร์ไซค์ 150cc ที่แรงที่สุดนั่นเองนะครับผมก็ อาจจะมีข้อมูลตกหล่นลงไปบ้างหรือพูดผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโคตรตั้งใจทำเลยนะคลิปเนี้ยตั้งใจทำมากๆเลยเฮียแต่ต่อโคตรนานเลยเจอกันบ๊ายบาย